ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระโลกประเทศไทยทวีพิชัยชโย
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยท่องเที่ยวตรุษจีนเงียบเหงาสะพัดประมาณหกร้อยล้านบาทเหตุประชาชนยังวิตกโควิด สิบเก้า ฉุดกำลังซื้อค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ว่าสำหรับช่วงวันหยุดยาวกรณีพิเศษเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ททท.ประเมินว่าการท่องเที่ยวจะไม่คึกคักมากนักซึ่งเป็นผลมาจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่กระทบต่อความเชื่อมั่นให้คนไทยงดการเดินทางท่องเที่ยวรวมถึงเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวได้ฉุดกำลังซื้อของประชาชนทำให้ส่วนใหญ่ระมัดระวังการใช้จ่ายค่อนข้างมากทั้งนี้การเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะเน้นเดินทางกิจกรรมระยะสั้นแบบไปกลับโดยการไหว้พระขอพรเทพเจ้าแก้ปีชงเพื่อความเป็นสิริมงคลของคนไทยเชื้อสายจีนเท่านั้นซึ่งททท.คาดว่าท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีนจะมีเม็ดเงินประมาณหกร้อยล้านบาทค่ะ ต่อกันที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ลงพื้นที่เขตสามนครศรีธรรมราชช่วยอภิรัตน์หาเสียงเลือกตั้งค่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยลงพื้นที่เขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อช่วยว่าที่ร้อยตรีอภิรัตน์รัตนพันธ์ผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชเขตสามพรรคเสรีรวมไทยหมายเลขสองลงสมัครเพื่อไปถ่วงดุลและตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐบาลเผด็จการชุดนี้และหวังว่าประชาชนจะไว้วางใจผู้สมัครของพรรคที่ยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าวันนี้เป็นวันดีคือวันตรุษจีนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนและพยายามดูแลตัวเองให้ดี ขอให้สิ่งดีๆในวันนี้เป็นฤกษ์ชัยไล่โจรปล้นประชาธิปไตย ตนและว่าที่ร้อยตรีอภิรัตน์หวังจะมาช่วยประชาชนในเขตนี้อีกแรงหนึ่ง เพราะพวกเราจะหวังลมๆแล้งๆกับรัฐบาลและขั้วอำนาจที่ฝ่ายเผด็จการวางกลไกไว้ไม่ได้ บ้านเมืองย่ำแย่มามาก ประชาชนเดือดร้อนหนัก แต่ฝ่ายยึดอำนาจนั้นมีใครสนใจประชาชน บางคนพวกนี้สนใจแต่แนวทางที่ปิดกั้นประชาชนไม่ให้เข้าถึงระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข วันนี้ตนเป็นตัวแทนพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมาขออาสาช่วยประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาลนี้ ปักธงที่นี่เพื่อส่งสัญญาณว่าประชาชนเขตนี้ไม่ทนกับรัฐบาลหน้าหนาชุดนี้แล้ว ปิดท้ายกันที่ตม.รวบหนุ่มมาเลเซียค่ะ หนีหมายจับฉ้อโกงค่ากว่า สิบ ล้านบาท พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.ร่วมแถลงจับกุมนายโลหรืออาเวยอายุ สี่สิบสาม ปีสัญชาติมาเลเซียหลังตำรวจรับแจ้งความร้องทุกข์จากตัวแทนของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะว่าอาเวยซึ่งเป็นลูกจ้างมีตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายประสานงานของบริษัททำการปลอมเอกสารการเบิกจ่ายเงินอ้างว่าต้องนำไปจ่ายค่างวดให้แก่ผู้รับเหมาก่อสร้างในโครงการก่อสร้างวิลล่าจำนวนหลายครั้งในระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่นายเวยไม่ได้นำเงินส่วนนั้นไปชำระค่าจ้างให้แก่ผู้รับเหมาแต่อย่างใด รวมค่าเสียหายที่นายเวยได้ทำการฉ้อโกงเงินบริษัทดังกล่าวในฐานะนายจ้างไปประมาณ สิบ ล้านบาทค่ะ จากนั้นได้หลบหนีออกจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปทางพนักงานสอบสวนสภ.บ่อผุด จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติให้ศาลจังหวัดเกาะสมุยออกหมายจับในความผิดฐานฉ้อโกง ต่อมาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีสืบสวนทราบมาว่านายเวยได้กลับมาหาแฟนสาวในจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงวางแผนจับกุมตัวไว้ได้ จากการตรวจสอบการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรพบว่าได้รับอนุญาตถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดอีกหนึ่งข้อหาค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น